แจ็คสันหวังส่งข้อความให้แฟนชาวไทยหลังจบ เวิล์ดทัวร์ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต เวิล์ดทัวร์ แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง Bangkok ของศิลปินชื่อดังแจ็คสันหวัง สมาชิกวง ก็อต เซเว่น ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพและข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษถึงแฟนๆชาวไทยบางส่วนว่า ผมขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ต้อนรับผมอย่างอบอุ่นทุกครั้ง แล้วมาดูคอนเสิร์ตครั้งแรกของผม ทุกครั้งที่เราได้เจอกัน ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกขอบคุณทุกครั้ง ผมหวังว่าคอนเสิร์ตผมจะเป็นอะไรที่แตกต่าง และทุกคนได้ข้อคิดกลับบ้านในการที่รู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้น และแคร์ตัวเองมากขึ้น ลงมือทำในสิ่งที่คุณรัก อย่าคาดหวังให้คนอื่นมาช่วย ให้คุณทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ เพราะมันคือความฝันของคุณ ผมขอขอบคุณทุกๆ คนในฐานะผู้ชม เพื่อน ครอบครัว และคนที่ผมรัก ผมรักและแคร์ทุกๆ คน ว่าทุกคนจะเป็นยังไง ผมเลยอยากแชร์เรื่องราวและประสบการณ์ของผมให้ทุกคนในช่องทางนี้ หรือทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้เจอกัน คุณคือตัวละครหลักในหนังชีวิตของคุณเอง Find Your Magic Love You Thailand ตลอดไป แจ็คสันแวง Magic Man พี่แจ็คของทุกคน